ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ฝนกระตก เสียงกบเสียงเขียด อยู่ข้างแฟลตจ้ะพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียด แกงส้มฮ้อนๆจ้า แกงส้มแป๊ะซะปลานิล มาแซ่บนำกันเลยจ้า สวัสดีครับพี่น้อง ปลานิลใหญ่จ้ะพี่น้องปลานิลใหญ่ พอดีกลับบ้านไปยามแม่เนาะ ไปยามแม่ไปหาแม่ก็เลยลูกชายเพิ่นทอดปลานิลมาให้ เราเลยบ่กินมันแข็ง ก็เลยเอามานำว่าจะมาเฮ็ดแป๊ะซะค่ะพี่น้อง วันนี้มาดูแป๊ะซะปลานิลบ่แม่นปลาซ่อนเด้พี่น้องบ่แม่นปลาช่อน มีปลานิลใหญ่นะพี่น้อง พริกแกงเดี๋ยวจะตำเพิ่มนะคะ ถ้าอยากได้เผ็ดตำเพิ่ม แล้วก็แครอทผักกาดขาว เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บถั่ว น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำปลา โอเค เดี๋ยวมาเฮ็ดแป๊ะซะปลานิลใหญ่กันจ้า ใส่พริก เพิ่มนะพี่น้อง ถ้าอยากได้เผ็ด แต่ว่าแกงส้มนี่บ่ต้องเอาเผ็ดหลาย จะออกเปรี้ยวหวานเค็มสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม ใส่เนื้อปลาจ้ะพี่น้อง ใส่เนื้อปลา โอเค ข้างหม้อเลยจ้า ข้างหม้อได้เลยจ้า เนื้อปลานะคะ คนเนื้อปลาจ้ะพี่น้อง คนเนื้อปลา เนื้อปลาคน เนื้อปลาข้นคนเอ เครื่องของไอ้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามเปียกพี่น้อง น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก ใส่ไปเรื่อยๆเอาค่ะพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เดี๋ยวใส่ที่หลังนะคะ เพราะว่าเราใส่พริกแกง บางทีพริกแกงเขาอาจจะใส่เกลือมาแล้ว ตามด้วยผัก ผักลงไปเลยจ้า แครอท ผักกาด ก็ผักไอ้กะหล่ำดอก แล้วก็ถั่วนะคะ ผักกาดนี่ไว้ใส่จ้ะ ผักกาดนี่ไว้ใส่ทีหลัง เพราะว่ามันสุกง่ายกว่า เอาไว้ปาดใส่ทีหลัง น้ำน้อยไปบ่นี่ น้ำเข้มข้นจี๊ดจ๊าดขนาดเลยพี่น้อง จี๊ดจ๊าดขนาดเลยจ้า <laughs> เปรี้ยวหวาน เค็มนิดนึง 3 รส ใส่ผักกาดลงไปบัดนี้ ผักกาดลงไปจ้ะพี่น้อง ผักบักหลายปลาตัวเดียว แต่ว่าเราทำน้ำไอ้ซะเอาไว้นี่พี่น้อง ถ้าเอาปลาทอด มีปลาทอด ถ้าก็ปลาทอดมาใส่ไปตลอดเลยค่ะ โอเคจ้ะ ใส่ปลาเลยจ้า ใส่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง บุ้ย เดี๋ยวค่อยแตะตักเนื้อมากิน เป็นอันเสร็จสิ้น แป๊ะซะปลานิล ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ฝนกระตก เสียงกบเสียงเขียด อยู่ข้างแฟลตจ้ะพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียด แกงส้มฮ้อนๆจ้า แกงส้มแป๊ะซะปลานิล มาแซ่บนำกันเลยจ้า อายทวนๆจ้ะพี่น้อง อายทวนๆ ซิมก่อน สุดยอด เบิ่งเนื้อปลาพี่น้อง เนื้อปลาล้วนๆนะคะ เนื้อปลา กินกับเบียร์เย็นๆ <laughs>